สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ ก็จะได้มารีวิวเปิดขายลำโพงรีโมทเนี่ยพร้อมวิธีการใช้งาน เดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนี่ยสินค้าเนื้องานพร้อมวิธีใส่กันเลยครับผม เป็น ลำโพงรีโมทเนี่ยเป็นรุ่นที่ ตอนนี้กำลังมาแรงครับผมเนี่ย ใส่งานก็เสียงดังฟังชัดครับผมเดี๋ยวสิมารีวิว เนี่ยวิธีเปิดวิธีปิดเนี่ย เปลี่ยนเสียงเพิ่มเสียง เดี๋ยวมาเริ่มใช้งานกันเลยครับผมเนี่ยวิธีใส่ก็คือ หมุนขึ้นเลยครับผมเปิดขึ้นเลย นะฮะ ตัวนี้ก็เสียงดังปานกลางครับผมเพราะว่าเล่งไปได้อีกหลายครับเดี๋ยวสิเล่ง นี่ฮะ นี่ครับเอาเสียงขึ้นเสียงลงในรีโมทเลยครับผมนี่ฮะใส่ง่ายครับ ก็เลื่อน เดี๋ยวฟังเบาๆก่อนครับผม นี่ครับวิธีใส่กะ นี่ฮะเลื่อน เสียงใดครับผมเลื่อนเสียงใดหรือว่าเสียงขึ้นเสียงลงกะ ลูกเล่นกะเล่นง่ายๆครับผมวิธีเล่นวิธีใส่กะง่ายๆสำหรับ ท่านที่เนี่ยสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมเนี่ย ตัวนี้ครับเป็น ลำโพงรีโมทที่เสียงดังฟังชัดครับผม อันดับแรกก็คือเปิดไปสุดก็ได้ครับผม แล้วเบาเสียงลงที่ รีโมทครับผม นี่ครับเอาเสียงลงที่รีโมท เพราะว่าเวลาใช้งานเขาก็กด เลือกได้ตามใจชอบครับผมก็เป็น ลำโพงรีโมทที่ เสียงดังฟังชัดครับผมรุ่นนี้ครับดังแน่น ผมก็นำมาขายแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวแหละครับ เนี่ยที่นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้อง ก็คือหนึ่งชุด นี่ครับผมหนึ่งชุด ก็สิมีลำโพง มีรีโมทที่ชาร์จแล้วก็แถมถ่านไปห้าก้อนครับผมต่อหนึ่งชุด เนี่ย พร้อมด้วยซองใส่ ดังแน่นครับผมดังแน่นเป็นลำโพงที่โอเคครับเดี๋ยวเสียงขึ้นในเบิ้งให้ฟังอีกรอบครับผม รายละเอียดก็ประมาณนี้แหละครับผมรายละเอียดสินค้า ก็ทดลองใส่หลายรุ่นแล้วก็ ติดใจรุ่นนี้ครับผม ก็เลยนำมา เปิดขายพี่ให้น้องกันอีกครั้งสำหรับท่านที่สนใจก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน สินค้าราคาก็ กันเองครับผมราคากันเองเดี๋ยวทักมาสอบถามกันอีกทีหนึ่งทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็ขอ ฝากรายละเอียด ไว้กับพี่กับน้องสำนีก่อนนะครับผมสวัสดีครับ